อนุทินรั่นนั่งมทหนึ่งยันไม่มีการแทรกแซงคดีเขากระโดงระบุไม่มีเวลาขอทำงานให้กับประชาชนล่าสุดนี้ครับตามข้อมูลที่ออกมานะครับว่าคุณอนุทินชาญวีรกูลเป็นนายกรัฐมนตรีพร้อมควบกับนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยอีกหนึ่งตำแหน่งซึ่งแน่นอนครับทั้งสองตำแหน่งพัวพันกับสองคดีใหญ่อย่างแน่นอนนั่นก็คือมทหนึ่งหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับก็จะไปพัวพันกับคดีเขากระโดงซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เขากระโดงเนี่ยตามคำพิพากษาอยู่ในขั้นตอนที่ให้อธิบดีกรมที่ดินเซ็นเพิกถอนเอกสารสิทธิ์แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์แต่อย่างใดเมื่ออนุทินชาญวีรกูลเข้าไปนั่งกระทรวงมหาดไทยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่จะไม่เซ็นเอกสารเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าอย่าลืมนะครับที่ผ่านมานะครับคนที่นั่งนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลและสุดท้ายก็มีการไม่เพิกถอนเอกสารสิทธิ์ในที่ดินเขากระโดงทั้งที่ศาลฎีกาพิพากษาแล้วว่าที่ดินเขากระโดงนะครับ ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สี่พันสี่ร้อย กับ สี่สิบสี่ ไร่หายไป หกร้อยหกสิบเก้า ไร่หายไปไหนนี่คือข้อมูลนะครับและที่สำคัญอีกหนึ่งตำแหน่งนั่นก็คือตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งแน่นอนครับตามตำแหน่งนายกรัฐมนตรีก็คือนั่งหัวโต๊ะกำกับคดีพิเศษนะครับของ ดี เอส ไอ ซึ่งแน่นอนครับคุณอนุทิน พัวพันทั้งคดีหัวสบนะซึ่งโดนกล่าวหาอยู่ตอนนี้และก็พัวพันกับคดีเขากระโดงซึ่งแน่นอนครับว่าเมื่อคุณนั่งทั้งสองตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีและนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งจะส่งผลกับทั้งสองคดีแต่วันนี้บอกว่าจะไม่มีการแทรกแซงคิดว่าเป็นไปได้ไหมเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาถ้าไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองทำไมคดีเขากระโดงถึงยังไม่จบไม่สิ้นเป็นนะครับโยนกันไปโยนกันมาและสุดท้ายพอเราเข้าไปดูปุ๊บโอ้โหมีขบวนการอย่างใหญ่โตเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศแห่งประเทศไทยเองไปเซ็นรับรองพื้นที่บริเวณเขากระโดงนะครับว่าไม่ได้เป็นของการรถไฟมีการออกเอกสารสิทธิ์นะครับแล้วก็สับทำทุกอย่างนะครับ เพื่อใช้นะครับทั้งทั้งที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วแต่ใช้อำนาจทางปกครองใช้คำสั่งทางปกครองไปบิดแบบนี้และตอนนี้นะครับอนุทินนั่งนายกรัฐมนตรีมีอำนาจยิ่งใหญ่ฝ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยซะด้วยซ้ำและแถมนั่งกระทรวงมหาดไทยอีกอะไรจะเกิดขึ้นจะต้องจับตานะครับอย่างที่บอกว่าคำพูดมันเชื่อถือไม่ได้หรอกครับมันดูที่การกระทำอนุทินหัวเราะไม่ตอบปมปรับทัพข้าราชการมหาดไทยใหม่หลังควบเก้าอี้นะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือมทหนึ่งยันไม่มีการแทรกแซงเขากระโดงบอกไม่มีเวลาขอเวลาทำงานให้กับประชาชนดีฝ่าเมื่อวันที่เก้ากันยายนที่ผ่านมานะครับที่พรรคภูมิใจไทยนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีควบ นั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะเข้าไปแทรกแซงเรื่องคดีเขากระโดงหรือไม่ต้องย้ำชัดว่าทุกอย่างเป็นไปตามขบวนการยุติธรรมไม่กลั่นแกล้งใครแค่นั้นเองไม่มีการก้าวล่วง นะครับมีแต่จะไปเร่งนะครับหากพบว่ามีความผิดก็ต้องยึดนะครับหากไม่ผิดก็ต้องสรุปให้ชัดว่าไม่ผิดอย่างไรและแม้จะต้องเข้าสู่ขบวนการยุติธรรมก็ต้องดำเนินการ ยืนยันว่าไม่มีการแทรกแซงไม่ก้าวก่ายเป็นอันขาดเพราะไม่มีเวลาขอเอาเวลาไปทำเรื่องอื่นให้นะครับขอให้ดูแลประชาชนดีกว่านายอนุทินกล่าวเมื่อถามว่าส่วนข้าราชการในกระทรวงมหาดไทยจะต้องปรับทัพใหม่อีกหรือไม่อนุทินไม่ตอบคำถามนี้บอกสั้นๆว่าแหมถามก่อนจะหัวเราะแล้วเดินจากวงสัมภาษณ์ไปทันทีก็อย่างที่บอกนะครับว่าแน่นอนครับว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าการเลือกตั้งครั้งหน้ามีผลอย่างมากแน่นอนครับว่าเข้าไปคุมกระทรวงมหาดไทยตามที่เรารู้กระทรวงมหาดไทยก็คุมข้าราชการทั่วประเทศ ครับคุมข้าราชการทั่วประเทศถ้าย้ายข้าราชการของตัวเองเนี่ยเข้าไปดำรงตำแหน่งเอาไว้การควบคุมการเลือกตั้งครั้งหน้าตัวเองก็ได้ประโยชน์อยู่แล้วในการเลือกตั้งอันนี้เข้าใจแต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับคดีใหญ่ๆในเรื่องของคดีหัวสวและก็คดีเขากระโดงประชาชนอย่างพวกเราต้องจับตาว่าจะมีการเมืองเข้าไปแทรกแซงหรือเปล่าและที่สำคัญว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโดยเฉพาะคดีเขากระโดงที่ไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ก็เพราะมีการเมืองเข้าไปแทรกแซงพยายามใช้กลไกนับทางปกครองกลไกทางกฎหมายช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อที่จะไม่มีการเพิกถอนเอกสารสิทธิ์ทั้งที่ที่ศาลได้วินิจฉัยแล้วว่า ห้าพัน กับ แปดสิบสาม ไร่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทยแต่เหมือนกับนะครับไม่ได้เคารพศาลหรือเปล่าไม่ทำตามคำสั่งศาลหรือเปล่าโดยใช้อำนาจทางปกครองที่ตัวเองมีและอย่างที่สำคัญว่าคณะกรรมการตามมาตรา หกสิบเอ็ด ที่ตั้งขึ้นมาแน่นอนครับยอมรับว่าตั้งตามกฎหมายนะตามกฎหมายเนี่ยกำหนดให้ตั้งตามตำแหน่งแต่คนที่นั่งดำรงตำแหน่งณตอนนี้นะครับเป็นใครนะครับเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนที่เขากระโดงคนที่เข้าไปบุกรุกเขากระโดงคนที่ไปยึดถือครองเขากระโดงอยู่ตอนนี้หรือไม่แล้วมันจะเป็นกลางหรือไม่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจับตาเรื่องนี้ครับ